รีวิวกระติก Mobi Garden ยี่สิบห้า L นะหมุนให้ดู ให้ดูฐานก่อนก็ได้ จะมียางกันกระแทกตัวจับเป็นแบบนี้ปึ๊บ ตัวล็อกเป็นแบบนี้นะครับ ตอนล็อกก็ล็อกง่ายนะฮะ มีที่ล็อกแม่กุญแจ มีที่เปิดขวดหน้ากระติก ส่วนอันนี้จะเป็นไม้บรรทัดนะฮะ สิบเจ็ด นิ้ว เอาไว้แบบวัดปลาวัดมะเขือ ภายนอกประมาณนี้ ด้านนี้เอาไว้ใส่แก้ววางได้ ขวดเบียร์เป๊ะจริง น้ำนี่ก็พอดีนะฮะ ด้านในก็เป็นแบบนี้นะ ผนังหนาอยู่นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูอีกสีหนึ่งนี่ อันนี้เรียกสีทราย ส่วนอันนี้ขาวหมอกหมอกน้อยด้วย เป็นวัสดุ food grade นะครับ ทำมาจากโพลีโพรพิลีน มือจับสแตนเลส ฉนวนกันความร้อนเป็นโพลียูรีเทน ขนาดนะครับ ด้านนี้ครับ ด้านนี้ ห้าสิบสามเซนติเมตร ความสูง สามสิบแปดเซนติเมตร ด้านนี้ สามสิบสาม เซนครับ เดี๋ยวผมจะมาลองใส่เบียร์ได้กี่ขวดนะครับ ไปเลย เบียร์ได้ สิบสี่ ขวด น้ำขวดใหญ่กันบ้างนะครับ หก ขวดก็น่าจะพอแล้วนะ แต่ต้องใส่แนวนอนด้วยนะ ขวดเล็ก น้ำเปล่าขวดเล็กนะครับ ขวดไซส์นี้ สิบแปด ขวด